วันนี้ Cmulator มาแนะนำวิธีการขับมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ใน mysummercar โดยใช้คีย์บอร์ดจะยากง่ายแค่ไหนไปดูกันเลย หลังจากคลิกเมาส์สตาร์ทเครื่องจะเริ่มที่ปุ่มที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี นั่นคือปุ่ม W A S D ตรงนี้จะใช้ควบคุมเหมือนเกมส่วนใหญ่ทั่วไป W คือคันเร่ง A กับ D คือซ้ายและขวา จะมีปุ่ม S ที่เวลาเรากดมันจะเป็นการเบรกพร้อมกับกำคลัตช์ให้ด้วย แต่ถ้าต้องการกำคลัตช์อย่างเดียวจะอยู่ที่ปุ่ม X ครับ ต่อไปคือปุ่ม G กับ B จะใช้สำหรับเปลี่ยนเกียร์ขึ้นหรือลง ผมลองกดเปลี่ยนเกียร์ขึ้นจากเกียร์ว่างโดยที่ไม่กำคลัตช์ไม่บิดคันเร่ง จะเห็นเลยว่ารถดับแปลว่าเราต้องกำคลัตช์ด้วยปุ่ม X ค้างไว้เวลาเปลี่ยนเกียร์ครับ ไปลองออกตัวกันเลยกำคลัตช์ใส่เกียร์บิดคันเร่ง แล้วก็ปล่อยคลัตช์พอออกตัวได้ทีนี้ก็ลองฝึกเลี้ยวซ้ายขวา เวลาเลี้ยวรถจะเอนไปเอนมาตามแรงที่เราเลี้ยวต้องทรงตัวดีๆ ไม่งั้นล้มได้ครับ มาดูตอนเบรกโดยการกดปุ่ม S จะเห็นได้ว่ารถไม่ดับทั้งๆที่ผมปล่อยคลัตช์จากปุ่ม X แล้ว แล้วก็ยังคาอยู่ที่เกียร์หนึ่งนี่เป็นประโยชน์จากปุ่ม S ที่เขาจะเบรกพร้อมกับกำคลัตช์ไว้ให้เรา แล้วถ้าปล่อยปุ่ม S รถก็จะดับไปด้วยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเกียร์ว่างครับ ทีนี้ถ้าจะไม่ให้ดับเราก็แค่กดปุ่ม X กำคลัตช์ค้างไว้ หลังจากนั้นเปลี่ยนมาเกียร์ว่าง เราก็จะปล่อยมือจากทุกปุ่มได้โดยที่รถไม่ดับพอคุ้นชินปุ่มแล้วก็ลองออกไปฝึกขับตามทาง ฝึกหลบรถ อันนี้เขาก็กำลังแข่งรถกันอยู่อย่าไปหาทำตามกันนะครับ ฝึกขับมอเตอร์ไซค์ในสนามแข่งแรลลี่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์คลิปหน้าอยากให้ Cmulator แนะนำการขับรถคันไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยอ่านทุกคอมเมนต์